One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ วันนี้ชีพจรลงเท้าอีกแล้วนะจ๊ะไปเที่ยวด้วยกัน1วันอีกแล้วค่ะ ตามไปด้วยกันเลยค่ะ ลงบ้านแล้วจ้ะทุกคนลงบ้านไปเที่ยวด้วยกันจ้า แดดกำลังออกค่ะ มามามา เข้าลิฟต์แล้วจ้า ลงบ้านไปเที่ยว แดดกำลังจ้าออกมาได้ยินว่าบ่ายนี้ 28 องศาได้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้เช้าๆก็ 16-17 องศาจ้ะ อากาศดีผู้คนก็อารมณ์ดีเตรียมตัวหาเดินทางกันค่ะ เราก็จะเดินทางด้วยรถไฟกันนะคะ เดินจากบ้านไปหาสถานีรถไฟก็ 15 นาทีได้ค่ะ จะเดินทางกับรถไฟไปเกือบ2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นเมืองไกลหน่อยนึงอยู่ค่ะ ตามไปชมด้วยกันนะคะ ว่าจะไปเมืองไหนไปเที่ยวแบบไหนกันจ้าวันนี้ค่ะ สำหรับแดดเมืองนอกถ้าขึ้นสูงถึง 20 องศา ถ้าไม่มีลมไม่มีก้อนเมฆเลยก็ถือว่า ร้อนแจ๊ดแจ๊ดเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนเพราะว่าดวงอาทิตย์ทางยุโรปอยู่ต่ำมากค่ะจ่อหัวเราเลยนะคะ วันนี้มีตลาดนัดนะคะ ทุกคนค่ะตลาดนัดไม่ใหญ่มากเป็นวันธรรมดาค่ะ ตลาดนัดลานกลางเมืองถ้าจะเต็มลานใหญ่นี้ก็คือวันเสาร์เท่านั้นนะคะ ตลาดเมืองหน้าด่านชายแดนอุ้ยดอกไม้เยอะมากค่ะทุกคน ดอกไม้เยอะเลยเพราะว่าอากาศดีเขาก็ลงดอกไม้ขายกันเพราะว่าช่วงซัมเมอร์คนเขาจะปลูกดอกไม้กันนะคะ เดินเดินเดินค่ะ เห็นอากาศดีก็รีบคว้าจังหวะไว้ถ้าเราว่างนะคะ หาเลาะกันเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ก็จะเดินทางกันด้วยรถไฟเป็นหลักนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ได้ส่วนลด 40% สำหรับการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ ถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วจ้ะทุกคน เราก็จะเดินเข้าไปทางสถานีรถไฟค่ะ จักรยานพลุกพล่านและผู้คนไปทำงานกัน ด้านนู้นก็จอดจักรยานเป็นแถวนะคะหน้าสถานีรถไฟค่ะ สองชั้นเลยทีเดียวนะฮะ ขึ้นมาบนสถานีแล้วจับพ่อใหญ่ไปทำเรื่องลดราคาก่อนนะคะ ผู้คนออกจากรถไฟกันนะคะกำลังคึกคักสถานีรถไฟค่ะ รถไฟก็รอเรียบร้อยแล้วค่ะชานชาลาที่1นู้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะผ่านช่องนี้สแกนบัตรสแกนมือถือไปนะคะ รถคันยาวๆของเรารอเราเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนค่ะคันยาวๆนี่แหละที่เราจะเดินทางกันวันนี้ฮ่า เลย3 โมงเช้า9 โมงเช้าไปแล้วก็ถือว่าสถานีว่างนะคะถ้ามาช่วง7 โมงครึ่ง8 โมงนี้โอ้สนั่นหวั่นไหวผู้คนเลยค่ะ ขึ้นไปพ่อใหญ่ขึ้นรถไฟไปพ่อใหญ่ขึ้นไป ขึ้นรถไฟไปเลยจ้ะ ถือว่าคนไม่เยอะนะคะช่วงนี้เลย8 โมงเช้ามาค่ะ ผู้คนนิดเดียวเป็นสถานีแรกด้วยนะคะสำหรับเมืองโตโต้ค่ะ เที่ยวด้วยกัน
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this pain, am I completely betrayed?
ตอนนี้ก็ลงจากรถไฟแล้วค่ะทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะเดินไปทางฝั่งเมืองนะคะทางนู้นค่ะ ลงมาแล้วกำลังหาทางไปเมืองก่อนค่ะทางนู้นหรือว่าฝั่งทางนี้บางเมืองก็ออกได้ 2-3 ฝั่งนะคะ หน้าสถานีก็จะเห็นจักรยานกองอากลากเลยค่ะทุกคนค่ะ การใช้รถจักรยานของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ยอมรับจริงๆค่ะ จอดเต็มสถานีรถไฟเลยนะฮะ เดินเดินพ่อใหญ่เดินค่ะกำลังจะหาทางเข้าไปในเมืองนี้นะคะ เมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ชื่อเมืองHilversumนะคะ Hilversumจ้ะ เห็นโบสถ์เลยค่ะ อันดับแรกเห็นโบสถ์ด้านหน้าค่ะ ไงก็ตามเที่ยวด้วยกัน1วันนะคะ อากาศกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ สบายสบายละสำหรับช่วงนี้ของฝรั่งนานๆได้เจอแดดกันค่ะ ด้านหน้าเป็นอาคารกระจกหลากสีค่ะ สวยโมเดิร์นมากเลยทีเดียวนะคะ ขออภัยเสียงลมด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ด้านหน้าเป็นอาคารที่ว่าการเมืองล่ะค่ะ เป็นน้ำล้อมรอบสวยงามแปลกตาเหมือนกันนะคะ เห็นอะไรก็จะถ่ายทุกคนได้ชมไปเรื่อยๆค่ะ ทางนี้ก็ดอกไม้สวยงามค่ะ สวนรอบๆแถวนี้นะคะ สวนพักผ่อนหย่อนใจละค่ะ ตายแล้วทุกคนแดดร้อนแจ๊ดแจ๊ดขึ้นมาแล้วค่ะ 28 29 องศาแล้วค่ะทุกคน ลมแรงมากๆเลยค่ะ ทั้งลมทั้งแดดเลยทีนี้ค่ะ ย่านนี้ก็เป็นย่านแถวกลางเมืองนะคะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆเองนะคะ ทุกคนค่ะ สถาปัตยกรรมบ้านเรือนผู้คนก็สลับเก่าใหม่ไปค่ะ ไปเดินมาผู้เฒ่าก็เหนื่อยแล้วค่ะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาเลาะเมืองอีกที เป็นเมืองเล็กๆค่ะ ก็ถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ว่าได้นะคะ ถ้ามาเมืองเล็กก็ต้องหา ที่ทางที่จะไปค่ะว่าตรงไหน น่าเดินน่าชมนะคะ ตอนนี้โตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะเดินวนเมืองกันไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงสถานีรถไฟเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับกันนะคะ วนไปด้วยกันเลยค่ะ ด้านหน้าที่ทุกคนมองเห็นอยู่นู้นคือสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟเมืองHilversumค่ะ รถจักรยานเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ กินลมชมวิวเมืองเล็กๆฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ช่วงเริ่มต้นซัมเมอร์ค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย